ล้วงเรื่องราวสุดว้าวของอาณาจักรมดตัวจิ๋วจากนักเลี้ยงมด
ย้อนไปประมาณตั้งแต่อนุบาลสามเลยครับที่เริ่มแบบสนใจอยากรู้ว่าข้างในรังมดเป็นยังไงแล้วก็เริ่มแบบไปจับมดงานตามสวนหน้าบ้านนะครับจับมั่วๆไม่มีความรู้มาใส่กล่องใส่อะไรเลี้ยงเลี้ยงมั่วๆมาเรื่อยๆครับจนอยู่ดีก็เลี้ยงยาวมาถึงทุกวันเนี่ยครับ
เอ่อเห็นบอกมีวรรณะเนี่ยพูดอย่างกับชาวอินเดียเดี๋ยวนะ
<laughs> ครับผม
มันมีมันมีวรรณะอะไรบ้าง
มันมีวรรณะหน้าที่ครับ
อืมวรรณะอะไรบ้าง
คือความจริงถ้าพูดมดรวมๆเนี่ยครับมดทุกสายพันธุ์เนี่ยหลักๆจะมีอยู่ประมาณสามวรรณะครับก็คือวรรณะแรกคือราชินีมดจะเป็นมดวรรณะเดียวเลยที่ออกไข่ได้ผลิตประชากรรุ่นใหม่ออกมาได้รองมาจากราชินีครับก็จะเป็นวรรณะสืบพันธุ์ครับผมถ้าเรียกให้เป็นทางการแต่ว่าถ้าเรียกเป็นภาษาให้เราเข้าใจง่ายๆก็คือจะเป็นมดเจ้าหญิงเจ้าชายครับ
โอ้โห อืมเอาวรรณะสืบพันธุ์เถอะฟังดูง่ายดี
โอเคครับผม <laughs> ครับผม
<laughs> มดเจ้าหญิงจะถูกผสมพันธุ์โดยมดหลายๆตัว
ครับสู้ตายมากสู้ตายมากแบบ
มาแล้วเว้ย เวลานี้ถึงแล้ว
ถึงเวลาแล้ว
เรารอคอยมานาน
<laughs> ใช่เลย ครับ
ป้า
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ห้ามพลาด ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus